สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube Channel แฟนเพจ Facebook ทนายคู่ใจ วันนี้นะครับ ไม่พูดถึงคงไม่ได้เกี่ยวกับกรณีของพระจีจี้ปีโป้ต้องเรียกว่าพระนะ เพราะว่าบวชเสร็จแล้วนะ งานบวชอลังการงานสร้างบ้างเป็นไงบ้างครับ เห็นตามภาพข่าวสื่อหลักๆ แล้วก็ทางโซเชียลแล้วใช่ไหมฮะ เมื่อวานผมเห็นนะ แต่ผมอย่างหนึ่งอ่ะ ผม ไม่คิดว่ามันจะถึงร้อยล้านอ่ะนะงานบวชที่อลังการแล้วก็มีแห่แบบเอาคนหามแล้วก็ ใส่ชุดทองสีทองมีเครื่องประดับที่เป็น เอ่อทอง หลายบาทมากนะ แต่ไม่รู้ของจริงของปลอมยังไงเพราะดูไม่เป็นจริงๆนะที่เห็น แต่เอาเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คนสนใจมากเลยว่าว่างานบวชที่บวชแค่เจ็ดวันเนี่ย จะต้องทำงานบวชอลังการขนาดนั้นไหม เมื่อวานสำนักข่าวหลายแห่งก็ถามผมนะว่ามันผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันจะไม่ผิดกฎหมายอะไรล่ะใครใครจะบวชก็เป็นสิทธิ์ของเขา ใครใครจะจัดงานอลังการก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่คำถามก็คือมันเหมาะสมหรือเปล่า ต้องบอกอย่างหนึ่งนะ ผมนี่เคยบวชมาก่อน การพิธีพิธีในการบวชทางพระพุทธศาสนาเนี่ยคือต้องการให้ปลงทางโลก เน้นทางธรรม ละการปล่อยวาง ทีเนี้ยพอมันจัดอลังการมากเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าพระท่านเนี่ยจะปล่อยวางได้ไหม แต่เอาละ วันนี้ผมว่าหลายๆคนก็คงดูจากในสื่อหลักๆ หรือช่อง YouTube ต่างๆทั่วไปแล้ว แต่ผมจะพามามองอีกมุมหนึ่ง ก็คือ ถ้าเราคาดเดาว่าทำไม จีจี้ปีโป้จะต้องจัดงานแต่ง เอ้ยไม่ใช่งานแต่งแหมผมเนี่ยเห็นตรีมแล้วผมนึกว่างานแต่งนะแต่จริงๆคืองานบวช งานบวชจะต้องอลังการขนาดนั้นบ้าง ในแง่ทางธุรกิจครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ผมชวนมาวิเคราะห์กันในมุมนี้ดีกว่า ถ้าเราเนี่ยต้องขายสินค้าราคาสูง แล้วต้องมีความน่าเชื่อถือเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีการเรียกลูกค้าหน่อยเนี่ย โปรโมทงานบวชปรากฏได้โปรโมทฟรีทีวีทุกช่องเลยหนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็ได้ลงด้วยว่างานอลังการเห็นไหมฮะประโยชน์ข้อแรกประโยชน์ข้อสองของคนทำธุรกิจนะ สามารถลงทุนงานบวชเป็นหลักร้อยล้านได้เนี่ยคนปกติไม่ทำกันนะ มันแสดงว่าเราเนี่ยอาจจะมีฐานะทางเศรษฐกิจทางธุรกิจที่มั่นคงมีความน่าเชื่อถือช่วยมาดีลงานกับฉันหน่อยนี่ผมมองผมมองอย่างนี้นะเป็นการสร้างต้นทุนทางธุรกิจอย่างหนึ่งแต่ถามว่ามันจะถึงร้อยล้านไหมเนี่ยผมผมไม่ทราบแต่ผมคาดว่าไม่น่าถึงหรอก อาจจะเยอะแต่คงไม่ถึงร้อยล้านหรอก เอาเป็นว่าใครชอบใคร คิดยังไงก็แสดงความเห็นกันเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาอ่านในทุกคอมเมนต์ใน YouTube และใน Facebook นะครับอ๋อทนายคู่ใจมี TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจไว้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ